ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่เจ็ด เดือนที่หก ในหัวข้อเรื่อง เราครอบครองในชีวิตผ่านทางพระเยซูคริสต์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด ฉบับ เอ็น ไอ วี เพราะถ้าโดยการล่วงละเมิดของมนุษย์คนเดียว เป็นเหตุให้ความตายได้ครอบครอง ผ่านทางมนุษย์คนเดียวผู้นั้น ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด บรรดาผู้ที่ได้รับการจัดเตรียมแห่งพระคุณอันไพบูลย์และของประทานแห่งความชอบธรรม ย่อมครอบครองในชีวิต ผ่านทางมนุษย์คนเดียว คือพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะ จงสังเกตสิ่งที่เปาโลอธิบายไว้ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้น นั่นคือเราต้องครอบครองในชีวิต ผ่านทางพระเยซูคริสต์ มีคนที่พูดว่า เราจะครอบครองผ่านทางพระองค์ในอนาคต แต่นั่นไม่ถูกต้อง ข้อนี้กล่าวว่า ในชีวิต นั่นคือในแผ่นดินโลกตรงนี้ จึงไม่ใช่กล่าวถึงอนาคตอันไกลโพ้น นับตั้งแต่การเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ จนถึงการรับขึ้นไปของคริสตจักร เป็นช่วงเวลาพิเศษที่เราครอบครองผ่านทางพระองค์ นั่นคือยุคคริสตจักร และเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราใช้สิทธิอำนาจผ่านทางพระเยซูคริสต์หลังจากยุคคริสตจักร เราจะครอบครองร่วมกับพระองค์ ไม่ใช่ผ่านทางพระองค์อีกต่อไป ทั้งสองช่วงนี้มีความแตกต่างกัน และควรค่าแก่การเน้นย้ำอีกครั้ง ในช่วงพันปี นั่นคือหนึ่งพันปีแห่งสันติสุข เมื่อพระเยซูครอบครองบนแผ่นดินโลก เราจะครอบครองร่วมกับพระองค์ ต่อไปนี้ เราจะครอบครองร่วมกับพระองค์ต่อไปตลอดไป แต่ในยุคปัจจุบันนี้ เราครอบครองผ่านทางพระองค์ ใช้สิทธิอำนาจ และการครอบครองผ่านทางพระนามของพระองค์ พี่น้องคะ การเข้าใจความจริงนี้ จะทำให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ โดยรู้ว่าคุณได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครอง และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ มันไม่ใช่เวลาสำหรับความพึงพอใจ ไม่ จงยืนยันสิทธิอำนาจของคุณในพระเยซูคริสต์และสำแดงอาณาจักรของพระองค์บนแผ่นดินโลก จงคว้าโอกาสที่เราได้รับในยุคคริสตจักรเพื่อปกครองเหนือซาตาน พลัง และความยากลำบากของชีวิต จงแสดงให้เห็นถึงฤทธิอำนาจ ความรัก และความชอบธรรมของพระคริสต์ในโลก และขอบเขตอิทธิพลของคุณ พี่น้องคะ จงระลึกว่าเราแต่ละคนมีโลกของตัวเอง และเราจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำกับอาณาจักรของพระองค์ ที่พระองค์ประทานให้แก่เรา ดังนั้นจงใช้พระนามของพระองค์ในโลกนี้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้พระคริสต์ทรงครอบครองผ่านทางคุณ ในขอบเขตอิทธิพลของคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระคุณที่ประทานให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อครอบครองในชีวิตผ่านทางพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์เดินในสิทธิอำนาจ และการครอบครองของพระคริสต์ ด้วยการส่งผลกระทบต่อโลกของข้าพระองค์ ด้วยฤทธิอำนาจ ความรัก และความชอบธรรมของพระองค์ ด้วยการนำผู้คนมากมายเข้าสู่ชีวิตแห่งชัยชนะเดียวกันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงยืนยันถึงสิทธิอำนาจของคุณในพระคริสต์และสำแดงอาณาจักรของพระองค์บนแผ่นดินโลกนี้ค่ะ จงคว้าโอกาสที่เราได้รับในยุคคริสตจักรนี้ เพื่อปกครองเหนือซาตาน พลัง และความยากลำบากของชีวิตของคุณ จงแสดงให้เห็นถึงฤทธิอำนาจ ความรัก และความชอบธรรมของพระคริสต์ในโลก และขอบเขตอิทธิพลของคุณนะคะ จงระลึกว่าเราแต่ละคนนั้นมีโลกของตัวเอง และเราจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำกับอาณาจักรของพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่เราค่ะ ดังนั้นจงใช้พระนามของพระองค์ในโลกนี้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้เกิดผลสูงสุดนะคะ ให้พระองค์ทรงครอบครองผ่านทางคุณ ในขอบเขตอิทธิพลของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์